ผู้ป่วยโรคเกาต์ค่ะ มีการดูแลตัวเองบางอย่างที่ไม่ใช้ยาที่สำคัญนะคะ วันนี้หมอจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทาง channel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลย์ยมลค่ะ ผู้ป่วยโรคเกาต์นะคะ มีความเสี่ยงที่อาจจะเป็นโรคไตได้นะคะ รวมทั้งผู้ป่วยไตค่ะ ก็มีหลายท่านนะคะที่เป็นเกาต์ค่ะสำหรับการรักษาเกาต์นะคะ ก็จะเหมือนการรักษาทั่วๆไปนะคะ ก็แบ่งออกเป็น2อย่างนะคะ ก็คือการที่ใช้ยากับในการที่ไม่ใช้ยาก็คือการดูแลตัวเองอย่างอื่นนะคะสำหรับวันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ว่าการดูแลตัวเองของผู้ป่วยโรคเกาต์ในมุมที่ไม่ได้ใช้ยาควรจะปฏิบัติอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับข้อแรกนะคะ ก็คือแนะนำหลีกเลี่ยงอาหารบางอย่างที่มีพิวรีนสูงนะคะ อาหารพวกนี้ก็จะอยู่ในพวกเครื่องในสัตว์นะคะ เนื้อแดงแล้วก็พวกอาหารทะเลค่ะ นอกจากนี้ก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยง นอกจากนี้ก็จะต้องหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ เช่นเหล้าแล้วก็เบียร์ค่ะ อาหารหวานต่างๆนะคะ ผลไม้หวาน เค้ก แล้วก็พวกน้ำหวานต่างๆค่ะ ในกลุ่มอาหารที่มีตัวน้ำตาลฟรุกโตสเป็นส่วนประกอบค่ะ อันนี้ก็จะเพิ่มกรดยูริกนะคะ มีนิดนึงนะคะสำหรับคนไข้ที่ไม่ได้เป็นโรคเกาต์ค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีก้อนโทไฟเกาต์ก็คือจะเป็นก้อนแข็งๆนะคะ ที่จะอยู่ตามข้อศอกหลังมือหลังเท้าหรือว่าตรงตาตุ่มนะคะ ถ้าท่านไม่ได้มี2อย่างนี้ค่ะ ในกลุ่มอาหารที่มีพิวรีนสูงนะคะ อันนี้อาจจะดูเป็นรายบุคคลได้นะคะ เช่นถ้าเกิดทานอาหารที่มีพิวรีนสูงแบบนี้ แต่ว่าท่านไม่มีอาการเกาต์กำเริบค่ะ อันนี้ก็ยังอาจจะยังทานได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดค่ะ ทานอาหารอันนี้ทีไรแล้ว มีอาการเกาต์กำเริบตลอดเลย อันนี้ก็ต้องเลี่ยงอาหารนั้นๆไปนะคะ ข้อ2ก็คือการคุมโรคร่วมต่างๆนะคะ คนไข้เกาต์หรือว่าคนไข้ที่มีภาวะกรดยูริกสูงค่ะ ก็จะพบร่วมกับโรคร่วมต่างๆนะคะ เช่นเป็นไขมันก็คุมไขมันให้ดีนะคะ เป็นความดันก็คุมเค็มนะคะ รวมทั้งจะมีการปฏิบัติตัวบางอย่างนะคะ ที่ไม่ใช้ยาแล้วก็สามารถที่จะลดความดันได้นะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะดูเพิ่มเติมได้ค่ะ คนไข้ที่มีน้ำตาลสูง คนไข้ที่เป็นเบาหวานนะคะ ก็พยายามคุมน้ำตาลให้ดีค่ะ รวมไปถึงการไม่สูบบุหรี่นะคะ คนไข้ที่เป็นหัวใจค่ะ ก็ไปคุมโรคหัวใจให้ดีนะคะ ข้อต่อไปก็คือการลดน้ำหนักนะคะ ก็แนะนำให้พยายามลดน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ โดยน้ำหนักที่อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมค่ะ ก็คิดง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือในผู้ชายค่ะ ก็ใช้ส่วนสูงเป็นเซนติเมตรนะคะ ลบ100ค่ะ ในผู้หญิงก็ใช้ส่วนสูงเป็นเซนติเมตร ลบ110นะคะ สำหรับคนไข้ที่จะลดน้ำหนักนะคะ ก็แนะนำว่าค่อยๆลดน้ำหนักนะคะ การที่ถ้าเกิดว่ามาลดน้ำหนักทีละเยอะๆทีเดียวนะคะ อันนี้จะทำให้อาจจะมีอาการเกาต์กำเริบ หรือว่าจะทำให้ระดับกรดยูริกเพิ่มขึ้นได้นะคะ ก็ค่อยๆลดน้ำหนักค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามีนิ่วไตก็คือนิ่วที่เกิดจากกรดยูริกนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไม่มีข้อห้ามในการดื่มน้ำนะคะ เช่นไม่เป็นโรคหัวใจ ไม่ได้มีภาวะน้ำเกินค่ะ อันนี้ก็แนะนำให้ดื่มน้ำปริมาณมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ โดยอาจจะดื่มน้ำมากขึ้นกว่า 2 ลิตรต่อวันนะคะ เช่น 2-3 ลิตรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ข้อต่อไปก็คือพยายามหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุต่อข้อให้มากขึ้นนะคะ รวมทั้งการที่พยายามหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายอย่างหนักนะคะ การออกกำลังกายนี่คือท่านยังสามารถออกกำลังกายได้นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ออกแบบหักโหมออกกำลังกายมากเกินไป อันนี้ก็จะทำให้อาจจะมีเรื่องของเกาต์กำเริบได้ค่ะ และนี่ก็เป็น 5 ข้อสำหรับการดูแลตัวเองเพิ่มเติมสำหรับผู้ป่วยเกาต์นะคะ และวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลย์ยมล สวัสดีค่ะ